สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงบริษัทนะคะที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสีเขียวนะคะ ตัวอย่างบริษัทที่ยกมาในวันนี้ก็จะเป็น บริษัท Papeteries นะคะ de Genval นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นบริษัทหนึ่งที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตกระดาษนะคะ ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีสีเขียวนะคะ เพื่อความยั่งยืนและก็รักษาสิ่งแวดล้อมร่วมไปด้วยนะคะ ประวัติความเป็นมาของตัวบริษัทนะคะ Papeteries de Genval นะคะ ก่อตั้งขึ้นในเมืองเจนเวลนะคะ ประเทศเบลเยียมนะคะ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ เดิมที่บริษัทเริ่มก่อตั้งนะคะ เริ่มต้นจากโรงงานกระดาษเล็กๆนะคะ ใช้เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมนะคะ ในการผลิต ช่วงเริ่มต้นของกิจการบริษัทจะเน้นการผลิต กระดาษคุณภาพสูงนะคะสำหรับการใช้งานของอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์นะคะ และก็งานเขียน แล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใน <coughs> ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี แล้วก็อุตสาหกรรมนะคะที่มากขึ้นนะคะ บริษัทเลยต้องอประสบกับความท้าทายนะคะ เพื่อจะมาปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับให้เข้ากับกระบวนการผลิตนะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ Papeteries de Genval นะคะ ได้เริ่ม เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่นำเข้ามาใช้ในการผลิต รวมถึงการใช้วัตถุดิบจากพืชนะคะ ที่ปลูกใหม่ได้นะคะ ก็คือสามารถปลูกทดแทนได้หมุนเวียนนะคะ อ่ะแล้วก็ใช้พลังงานจากแหล่งผลิตที่ยั่งยืน ตัวนี้ก็คือ มีแหล่งผลิตวัตถุดิบนะคะที่ยั่งยืน เมื่อเข้าสู่ช่วง กลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ บริษัทนะคะได้มีการปรับกลยุทธ์นะคะ ตอบสนองความต้องการนะคะ อของลูกค้านะคะ ที่มากขึ้นนะคะ ได้เริ่มใช้เทคโนโลยีนะคะ การรีไซเคิลกระดาษในกระบวนการผลิตนะคะ เพื่อช่วยลดปริมาณขยะนะคะ และก็รักษา ทรัพยากรธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีการขยายโรงงานนะคะ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ครอบคลุมกับความหลากหลายของตัวลูกค้านะคะสำหรับกลยุทธ์นะคะของบริษัท หนึ่งเลยนะคะก็คือการใช้วัตถุดิบนะคะที่ยั่งยืนนะคะบริษัทใช้วัตถุดิบนะคะจากป่านะคะที่มีการจัดการอย่างยั่งยืนก็คือมีการปลูกนะคะทดแทนหมุนเวียนนะคะและเลือกใช้วัตถุดิบรีไซเคิล นะคะเพื่อผลิตกระดาษนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์ของตัวบริษัทนะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง การลงทุน ในเทคโนโลยีสีเขียว Papeteries de Genval นะคะเน้นการผลิตนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะแล้วก็ลดการปล่อย มลพิษเช่นนะคะการใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะในการผลิตนะคะ เช่นการและการนำน้ำนะคะที่ใช้แล้วกลับมาใช้ในการผลิตนะคะ สามนะคะนวัตกรรมการผลิตนะคะตัวนี้บริษัทมุ่งเน้นนะคะการวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะที่ไม่เพียงแต่มีคุณภาพสูงนะคะแต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเช่นกระดาษ ที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายนะคะแล้วก็ กระดาษที่ผลิตจากเส้นใยของพืชนะคะโดยที่ไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่า อย่างเช่น ต้นยูคาลิปตัส ก็คือจะใช้เฉพาะตรงเปลือกนะคะของตัวต้นยูคาลิปตัสแล้วก็มีการปลูกทดแทนขึ้นใหม่ได้นะคะสี่นะคะการขยายตลาด ตัวนี้ ด้วยความ ต้องการนะคะสินค้าที่ยั่งยืนเพิ่มขึ้นทั่วโลกก็คือเกี่ยวกับเทคโนโลยีสีเขียว นะคะตัวนี้ทั่วโลกนะคะมีการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือจะมีการกระจายตลาดไปทั่วโลกเลยนะคะจุดขายก็คือจะเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสีเขียวนะคะและก็การผลิตที่ยั่งยืน นะคะ ห้านะคะก็คือความร่วมมือและก็การสนับสนุนทางสังคมอันนี้บริษัท นะคะได้ร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะคะและก็รัฐบาลนะคะในโครงการต่างๆที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี นะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า เดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ สำหรับ Papeteries de Genval นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของบริษัทนะคะที่สามารถผสมผสานนะคะระหว่างการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะและก็ความสำเร็จทางธุรกิจนะคะ ได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็การปรับตัวการพัฒนานวัตกรรมนะคะเป็นกุญแจสำคัญนะคะในการรักษาความยั่งยืนของอุตสาหกรรมการผลิตกระดาษ นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบริษัทนะคะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสีเขียวนะคะที่ยกมาในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ